วัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองประโอนนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมี่ยำครับพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นเล็กนะครับพี่น้องเส้นเล็กลวกแล้วครับ เป็นหมี่ยำสูตรบุรีรัมย์นะครับผม มาลุยกันเลยครับแล้วก็ใส่ พริกผงพริกป่นเอาเผ็ดอีกนิดนึง
ออมกินหน่อย
เอากินด้วยอ๋อไม่เป็นไรลูกสาวกินด้วยน้ำตาล นี่ที่ขาดไม่ได้เลยครับพี่น้องครับคือ ปลาผงครับ ยิงเอาใส่บักชูครับบักชู นี่ น้ำมะขามเปียก ปรุงตามใจชอบเลยพี่น้อง มาอยู่บุรีรัมย์นี่แหละครับถึงได้กินแบบนี้ครับ แต่บ่รู้ว่าทางอื่นเขา มีบ่นะครับแต่ว่าบุรีรัมย์มีหลายครับ ขึ้นชื่อก็มียำ ใส่น้ำต้มสุก คนนี้เข้ากันครับซิมเบิง เครื่องเคียงก็จะมีอะไรนะมีตะไคร้ ใบแมงลักทีนี้แหละครับพี่น้อง แล้วก็ที่ขาดไปก็คือเส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ ใส่เส้นหมี่ก็ได้เลยพี่น้องมาม่าก็ได้ครับ กินแบบอีสานใต้ แต่บ่ฮู้ทางอื่นเขามีบ่นะครับแต่ว่าผม ไปแถวอื่นก็บ่เคยได้กินครับพอมาอยู่ในเมืองบุรีรัมย์นี่แหละครับจึงได้กิน แถวในเมืองเขามีขายผมนะครับ สมัยก่อนผมซื้อกิน เท่าไหร่แล้วเธอ10 บาทใช่ไหม แต่ก่อนซื้อกิน10 บาทเนาะ
หน้าโรงเรียน
ยำ หน้าโรงเรียน10 บาท เติมน้ำปลาไปหน่อยครับรสชาติจืดไปนิด อันนี้จะแบ่งให้ลูกสาวก่อนนะครับเพราะลูกสาวกินไม่เผ็ด เดี๋ยวผมจะซัดพริกอีกนะครับมันไม่เผ็ด รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยวเค็มหวานนั่นแหละครับพี่น้อง เราจะมา ปรุงเพิ่มให้รสจัดพริกผงลงไปอีกเผ็ดหน่อย เพิ่มเติมด้วยปลาผงนะหมดเลย นี่แหละครับพี่น้อง มียำ บุรีรัมย์ แต่แถวอื่นผมไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะครับ เป็นเมนูทำง่ายๆครับ
บ้านนี้กิน
อร่อย
น้ำ
ก็เรียบร้อยครับผม หมี่ยำ พร้อมรับประทาน เทใส่จานเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำลายไหล ครับ มาครับพี่น้อง มากินหมี่ยำนำกันด้วยครับผม หมี่ยำสูตรบุรีรัมย์นะครับ นี่กินกับผักสดอะไรก็ได้ครับพี่น้อง เข้ากันหมดครับ